ล้างลูกพรุนค่ะทำความสะอาด ลูกใหญ่ใหญ่ใหญ่กว่าทุกปี ลูกใหญ่มากเลย สวยด้วยค่ะ อันนี้คือล้างสะอาดแล้วค่ะ นี่ทำความสะอาดแล้ว ตัดเอาเม็ดออกค่ะ เอาเม็ด ลูกพรุนออกเพราะว่า เราจะเก็บ ในตู้แช่แข็งไว้กินนานๆเอาเม็ดออกแล้วก็นี่จะไปแช่ตู้แช่แข็งประมาณ2ชั่วโมงค่ะ2ชั่วโมงแล้วก็ ค่อยเอามาแพ็คถุง อีกรอบนึง อันนี้ แช่ ช่องแข็งไว้2ชั่วโมงค่ะ2ชั่วโมงกว่า อยากจะเป็นชิ้นใครชิ้นมัน มันจะไม่ติดกันแล้วตอนนี้ จะแพ็คค่ะ เป็นชิ้นใครชิ้นมัน เดี๋ยวจะแพ็คใส่ถุงแล้วก็ เอาใส่ช่องฟรีซไว้ค่ะ ลูกพลัมสามารถเก็บไว้ได้นานเป็นปี2ปีเลยค่ะ เพราะว่าปีที่แล้วยัง กว่าจะลูกพลัมสุกก็ได้กินปีกว่าเลยค่ะ นี่ค่ะก็ เอาใส่ถุงแค่พอทำเค้กหรือว่า พอใช้ครั้งหนึ่งอะค่ะใส่ถุงแค่พอใช้ แล้วก็จะเอาไปแช่ ช่องฟรีซไว้อย่างเงี้ยค่ะ เอาแค่พอใช้ อันนี้เดี๋ยวจะไป แช่2ชั่วโมงเหมือนกันอันนี้คือยังไม่ได้แช่ค่ะ อันนี้คือแช่ช่องฟรีซแล้ว2-3ชั่วโมงจะเป็นอย่างนี้ จะแข็งแข็งค่ะอันนี้ยังค่ะอันนี้ก็ยังนิ่มๆอยู่ นี่ค่ะใส่ถุง ใส่แค่นี้แค่พอใช้แล้วก็ ไปแช่ช่องฟรีซต่อได้เลย ใส่เสร็จแล้วก็ ทำให้แบนๆแล้วก็ กรองนี่ค่ะ ก็เอาใส่ช่องฟรีซ